นี่ละผู้สมเอยในสมัยก่นนั้นที่บ้านป่าหน้าตินเขามีใหญ่โพคนหมักเมาผู้ลูกเมียบ่มีสอนขาดคุณนอนบ่มีเพื่อนคำแรงมาบ่มีขู่เป็นพยูพาหัวเลียงวัวให้ผู้พ่นมีเลียงงัวให้ผู้พ่นมีอันแหลพี่น้องเลย Kom väl då. Ja. Men på benam var det på nån uppe kom det då. Ja, tamma

รูร้ออาเอ้ยปสรรู้เออไมีคเดียวบ่ยู่ก็รูพ่อนเนเจานบุญยคนช้นี่ยกสิไปหางอดระ แต่แตายังได้ยังวันนี่ว่า6เดว่าโอ้น้องนี่มันกำอีนังเจา้านอทพบ่พาจิงผาผางัวโตเจ้าหาผลตกาามาผาแมกเปียงแต่ตอนนั้นแล้วไงพูอไงพูอเจ้าสิว่าได้ตีน้องว่าตีน้อง ในนามมันก็ได้หัวตายมันจะมาใได้คนรู้ที่ไปตามไปนวมากว่าซอยนบหลีนอฉันบุญกับวัเสียงลมปักสมบักใจ Bạc chê bạc chê bạc chê con chê bạc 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 ตั้ลายต่ผัดผ้าหัวคือกูบกจากนั้นหลังจากขั้วเรียบร้อยแล้วก็บแบงนอกปันเขาเหล่านั้นเอาแต่พุงตาบเพียบีและสันหน่อยแล้วก็ค่อยให้ผลเอื่อนจังลงเฮือนยางขามทงจุดประสงค์คือมือบ้านทิไปตอนภาผู้สาวผู้สาวเิ่นกระเสว่าแม่เลี้ยม,มบ้านก็ยกขามหหวยไปพุ่นละที่นองเลย Sân rica cứ mênh mình nào mênh rẽ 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 ADM กดเนวะฮะฮเอมนนบนเดอเราไปแล้วบ้านใ้คืนนองแล้วสิไปส่งผู้สาวแล้วย่างขามหวานวมองควาตรงหน้าไปแล้วลองรำทำเพลงไปตามภาษาคนมาวันละ ทีมเลบบ้วลาฝนจนาะคนเมานจะมเป็นตไายเมาแลยเป็นไปทั่วเทนนาะน้องน้ออันนี้บอ อันนี้บอกที่เพ่นว่าคนกินเหล่าเมาหลายกลายเป็นบาอตตาพวกก็คงดังจังมาเห็นแม่น้ำในห้วยนึกว่าขอขอสิ่นจากเ่นกินสันแล้วกว่าที่เราคิดทนานะคือน้ำในห้วยมันสิไหลแลวก็มีคืนบ่อนบุยบุยขึ้นมาหนาพี่น้องเราเมาเหล่าหลายเราเห็นแล้กกันได้ว่าน้ำขอกิน กะจังโน,นลงไห้หน่อยหลายเกี่ยงบินดินเหลือแต่ปอดตอนหน่อยสิเหลือไหวกะจังใดอยู่น่งอันนี้นะแต่ว่าโดยความเจตีของเราเนาะญ่ผู้นี่เราใจดีได้เห็นว่าขี้เมาจังสั่นก็ได้เฮ้อเอ <c oughs> เรากระจังยิบปอดนอนลงนอนลงเป็นตอนสุดท้ายแต่ว่าปอดมันเบามันก็เลยพูขึ้นมา ลาวกระจังเว้าขึ้นว่าโอ้ยตาปู่นี่ว่ามึงซิแน่บ่ได้เวะมึงก็임เป็นกันตัว <laughs>